สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องที่มีชื่อว่าKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Find the Egg หรือว่าเกมตามหาไข่100เดี๋ยวนะดูก่อน124 ตัวเลยนะคะอุ้ย คือขอบอกเลยว่าแมปมันดูสวยมากอุ้ย เมื่อกี้ไปเจอไข่อะไรอ่ะอุ้ย ไข่ โอเค เราไปเริ่มหากันดีกว่า วันนี้เราจะมาหาแค่30 เอ้ย20 ตัวนะครับ โอเค เราไปหา 20 ตัว ที่สเปร์ คำใบ้ที่สเปร์นะ นี่ที่จุดเกิดเลย นี่คือไข่พื้นฐานนะ ตอนนี้เราเจอแล้วนะ ตอนนี้เราพบแล้ว ต่อไปไข่ 10K เรายังไม่พบนะ ระดับง่าย แน่นอน อันนี้น่าจะโลก2นะ แบบนี้มันต้องการแน่นอน อู้ 2 3 4 5 6 มี6ตัวแล้วใช่ไหม ใช่ มี6ตัวแล้วทุกคน ใครอะ สปาดีไหม นี่ไข่นะคะ ไข่ดาว ไข่อันนี้ก็นับเหรอทุกคน ไข่อันนี้มันนับไหม มันนับไปอะทุกคน ไข่สี ขาวๆ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเจอยังหรือยังไม่เจอ เราไปหาเจ้าผึ้งดีกว่า ตู้เย็นมีไหม ตู้เย็น ไม่มีนะ หลอดไฟ โอเค ไม่มีนะทุกคน อันนี้วิ่งนะ ถังสี มีค้อน หยิบค้อนได้ไหม ไม่ได้ มีกระดูกตรงนี้ ไข่อะไข่ ฉันกำลังตามหาไข่ มีไข่ไหม เกมตามหาไข่อะเนี่ย ทุกคนนี่ไงผึ้ง นี่ไงไข่ ไข่ผึ้ง คนเราเจอไข่ผึ้งแล้ว ตอนนี้เจอกี่ตัวแล้วเนี่ย เจอ8ตัวแล้วทุกคน ตอนนี้เราเจอ8ตัวแล้ว โอเค หาต่อเลย หืม อ๋อ อย่า อะไรอะ วิเศษมาก แล้วไงต่อ ไข่อะไร ไข่มุก ฮะ เนี่ยเหรอไข่มุก คือวิ่งนี่คือสมจริงมาก โอเคเรามาดูในกระท่อม เฮ้ย ไข่บอล ชายหาด ตอนนี้เราเจอแล้วนะ10ตัวขาดอีก10ตัวนะคะทุกคน นี่ ไข่ยาม นี่คือตัวที่11ซ้ำเหรอ มันมีไข่หลอกด้วยทุกคน ตัวที่12เอ้ย ตัวที่11เราไปดูตัวที่12วิมีมืดด้วย ใช่ปลาไหมเนี่ย เอ้ย ไข่ปลา แต่ว่ามันอยู่ในท้องปลาไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เลยนะทุกคน แต่ว่า เราเจอไข่กันนึง ไข่กระดานน้ำโต้คลื่น นี่อะไร คุณรู้ไหม ฉันไม่คิดว่าจะมีไข่เป็นยามชีวิต เป็น ความคิดที่ดี โอเค ใครมาพร้อมกับความคิดเห็นนั้น ใครมา พร้อมกับความคิดนั้น ไม่รู้เลย ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ไปถามคนอื่นเอา โอเคนะไป เราไปดูเลย เฮ้ย นี่ไข่สีเหลือง เฮ้ย มัน ระดับแรตรงไหน คน อ๋อ ไม่ใช่คนละอัน มันดูยากมากทุกคนว่าอันไหนเจอแล้วอันไหนไม่เจอ ตอนนี้เรามี14แล้วนะ อันนี้เข้าไม่ได้แล้วทุกคน อันนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย อันนี้มีคนคนนึงอยู่ตรงนี้นะ ขอไม่คุยแล้วกันนะ หรือว่าจะคุยดีเผื่อเขาเป็นตัวแทนอะไรได้ เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันไม่ใช่สีส้มเลย มันคือสีอะไรอะเพื่อน ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ เอ้า ห้ามโดน ใครจะรู้ว่า การบริจาคเลื่อนลงไปสุดเลย สุดแล้วทุกคน โลก2อุ๊ย กด teleport นานมาก โหมันเป็น warp ไปอีก map หนึ่งอะทุกคน ไข่พื้นฐาน2อุ้ยต้องหาใหม่เลยเหรอ แล้วว่าเรากลับดีไหมกลับดีกว่า กลับดีกว่า ภารกิจตามหาไข่20ตัวมันจะได้ไหมเนี่ย20 ฟองดิ ตัวอะไรล่ะ20 ฟอง มาเรามาตรงนี้ เราไปตามหากัน นี่ชอบตอนเช้าๆนี่ มันต้องมีแน่นอนไข่ฟาง ไข่ฟางมิงโก้ ต้องมีแน่นอนอ่ะ ไข่เป็ด ไข่เป็ดยังไม่เจอ ปึ๊บ นี่คือไข่เป็ด ตอนนี้เราเจอนะ16 ตัว พุ่มไม้ไม่มี16 ตัว ไข่วัวมีไหม นี่ไงไข่วัว สุดน่ารักคิตมุคุคิ ตอนนี้17 ตัวแล้วนะ มาตรงนี้ เอ้ย นี่คือตัวที่18นะ ไข่ชาวนา แต่แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ตัวที่19นะ ไข่แดง อุ้ย ไข่แดง นี่มันไข่อันนี้นี่ อุ้ย อันนี้ไข่ มาแต่ว่าไม่ใช่ไข่ ถ้าไข่ มันเป็นโลกแห่งไข่ แต่ว่ามันไม่มีไข่จริงเลยในนี้ นี่ ไข่จริง โมนาลิซา ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละตัว อ้าว ครบ20แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมช่องนี้ต่อไป เพื่อที่จะไม่พลาดช่องนี้อีกต่อไปนะทุกคน บาย